ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคการเมืองที่มาแรงและเนื้อหอมที่สุดในตอนนี้คือพรรคกล้าธรรม ที่สสหลายคนประกาศอยากย้ายเข้ารัวๆ แถมหัวหน้าพรรคเองก็บอกว่ามีเจรจาเตรียมรอเข้าอีกเป็นสิบคน ชวนรู้จักพรรคกล้าธรรมสุดฮอตที่ร้อยเอกธรรมนัสเป็นที่ปรึกษาพิเศษให้กัน จริงๆแล้วก่อนที่จะมาเป็นพรรคกล้าธรรมนั้นพรรคนี้ใช้ชื่อว่าพรรคเศรษฐกิจไทยมาก่อน แต่ในปี สองห้าหกหก ได้มีการยกเครื่องเปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนคำขวัญ เปลี่ยนสโลแกน เปลี่ยนอุดมการณ์และนโยบายของพรรคด้วยมาเป็นพรรคกล้าธรรม และในช่วงกลางปี สองห้าหกเจ็ด ที่ร้อยเอกธรรมนัสละหองละแหงกับพลเอกประวิตรและพรรคพลังประชารัฐอีกครั้ง ก็มีข่าวว่าจะย้ายมาอยู่พรรคกล้าธรรม ซึ่งตอนนั้นนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ สสที่ได้ชื่อว่ามีความสนิทชิดเชื้อและอยู่ในกลุ่มของสสธรรมนัสก็ถูกเลือกเป็นหัวหน้าพรรคกล้าธรรมคนใหม่และในช่วงรัฐบาลใหม่ของนายกแพทองธารนั่นเอง เธอยังถูกเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยร้อยเอกธรรมนัสและสสในมือของเขา comeback กลับมากล้าธรรมอีกครั้งในเดือนธันวาปี สองห้าหกเจ็ด รวมถึงสสคนอื่นจากพรรคอื่นๆ และแม้ในปี หกหก พรรคกล้าธรรมจะไม่ส่งผู้สมัครลงเลือกตั้ง แต่ในปี หกแปด ก็ได้ส่งผู้สมัครในการเลือกตั้งซ่อมและคว้าชัยชนะมาได้คือนครศรีธรรมราชเขต แปด ทำให้พรรคมีสสในมืออย่างเป็นทางการ ยี่สิบห้า คน ขึ้นเป็นพรรคที่มีสสเป็นอันดับ ห้า ในสภาเท่ากับพรรคประชาธิปัตย์แต่ถ้าถามว่าพรรคสุดฮอตนี้มีอุดมการณ์อะไรก็คงยังไม่ทราบแน่ชัดเพราะทางพรรคไม่ได้อัปโหลดคำประกาศอุดมการณ์ในเว็บไซต์ของกกต.แต่ถึงอย่างนั้นใน Facebook ของพรรคก็ได้ประกาศว่าพรรคกล้าธรรมคือพรรคที่ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และถ้าดูจากการสัมภาษณ์และการโพสต์ของสสที่ประกาศอยากเข้าพรรคในช่วงนี้ อย่างสสอนุดิษฐ์จากไทยสร้างไทยก็จะเห็นการพูดถึงพรรคกล้าธรรมว่าทำงานถึงลูกถึงคนน้ำใจกว้างขวาง ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายที่รับถ่ายทอดมาจากหัวหน้าพรรคและประธานที่ปรึกษา ทั้งยังมองเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก จนทำให้สสอนุดิษฐ์และสสการุณโหสกุลโดนตกเข้าอย่างจังนอกจากนี้สสกฤษจากพรรคประชาชนที่อยากย้ายเข้าไปก็ยังให้เหตุผลว่าได้รับการตอบรับจากร้อยเอกธรรมนัสในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาถึงสองครั้งทำให้อยากร่วมงานด้วย ก็ต้องติดตามต่อว่าพรรคที่หัวหน้าพรรคยอมรับว่าเนื้อหอมนี้จะคงความฮอตและดึงสสเข้าไปร่วมอีกได้มากแค่ไหน เพราะหากมากกว่าสิบคนจริงก็อาจจะทำให้พรรคกล้าธรรมกลายเป็นพรรคที่มีสัดส่วนสสมากเป็นอันดับสี่แซงพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งก็อาจจะมีผลกับเรื่องโควต้าของที่นั่งรัฐมนตรีได้ด้วย